งงแงงงงแงง
เชื่อ
นี่โยมยังไม่ค่อยเคลียร์เลยนะ
เดี๋ยวอธิบายกลุ่มที่สองเมื่อเมื่อมันเฮีย
ไม่เชื่อ
ท่านก็บอกว่า
มีเวลาแค่บ่ายสองใช่ไหม
พวกพวกอธิบายอีกนิดหนึ่งพวก
พุ่งกลับ
ภาษาวันนี้ท่านบอกว่า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้สี่โมงเหมือนเดิมอาทิตย์หน้า
สัตตะ สัตตะผัดตูปรมัตถะคือพวกนี้พึงถืออัตภาพเกิดในภพเกียรติครั้ง คือเกียรติพาเป็นอย่างยิ่ง ชื่อว่า สัตตะผัดตูปรโม คือไม่ถือเอาพวกที่แปดพวกนี้คือพวกแรกเนี่ย ยังมีชื่อแบบนั้น ยังมีชื่อว่า สัตตะผัดตูปรมะ พวกที่สองโอลังโอละสะ ชื่อว่าโอลังโอละเพราะไปถูกอย่างอูนอย่างอย่างอูน แต่แต่อีกว่า เพราะไม่เกิดในอย่างอูนต่ำพวกนี้พวกโอลังโอละเนี่ย เพราะไม่เกิดในอย่างอูนต่ำจำเงื่อนแก่ทำให้แย่งโสดาบัตติผล กลุ่มที่สองเลยนะ ย่อมเกิดในอย่างอูนโภคสมบัติมากเท่านั้นพวกนี้ตั้งแต่พระหบดีขึ้นไป ได้แก่พระโอลังโอละโสดาบัน เห็นไหมมันมันมีรายละเอียดให้เราชัดเจนอีกว่าพวกที่สองเนี่ย เขาจะไม่เกิดในอย่างอูนต่ำ แสดงว่าพวกแรกยังมีโอกาสอยู่ที่ที่เกิดในอย่างอูนต่ำได้ ใช่ไหม
อะไรนะคะเขาไม่ไม่เกิดในตระกูลต่ำ
พวก ใช่พวกโอลังโอละเนี่ย
แต่จะมีโอกาสเกิดในตระกูลต่ำได้
หมายถึงพวกที่หนึ่งพวกพวกสัตพวกสัตว์อาคันอูเนี่ย
อ๋อ
มีโอกาสเกิดในอูนต่ำได้แต่ถ้าโอลังโอละเนี่ยตัดเลย ท่านบอกว่า
เกิดตระกูลสูง
ขณะที่ขณะที่
พวกคนรวย
เออขณะที่บรรลุโสดาปัตติผลปั๊บเนี่ยด้วยด้วยด้วยโสดาประเภทสองเนี่ย ท่านบอกเลยว่าการเกิดออกไปเนี่ย จะไม่เกิดในเรื่องอูนต่ำ
คำว่าตระกูลต่ำตระกูลสูงนี่หมายถึงตระกูลสูงสัมมาทิฏฐิ
อืม
อูนเขาก็จะอูนมาเทียบเลยตั้งแต่กษัตริย์
คหบดีไง
กษัตริย์พราหมณ์แพศย์นูน
ดีไปเลย
ยันทาน
อย่างเราอ่ะวายาจก
อืม
อย่าจบ
กษัตริย์พราหมณ์แพศย์นูนใช่ไหม
ตระกูลสัมมาทิฏฐิ
กษัตริย์พราหมณ์แพศย์นูนยันทาน
แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วเจ้าค่ะ
นี่คืออย่างอูน
คหบดีอะไรอย่างเงี้ย โภคทรัพย์มากด้วยโภคทรัพย์
พวกที่สามเนี่ยพวกเอเอกอภิชิกะ ภาษาเราที่เรียกว่าเอกอภิชีเอกอภิชีเนี่ย
อาจารย์เจอ
วันนี้ท่านเรียกว่าเอกอภิชิกะ พิกะมันมันมันแปลว่าพืชพืชหมายถึงขันขันไทยเนี่ยแปลว่าพืช พระโสดาบันมีพืชคือขันเนี่ยหนึ่งเท่านั้น คือหนึ่งครั้งเดียว ถืออัตภาพหนึ่งคือหนึ่งอีกรอบเดียวอ่ะจึงเรียกว่าเอกอภิชี ได้แก่พระเอกอภิชีโสดาบัน ชื่อของบุคคลเหล่านี้เป็นชื่อที่พระผู้มีพระเจ้าทรงตั้งไว้เพราะบุคคล พูดถึงฐานะประมาณเท่านี้ชื่อว่า สัตตะขันโนปรมะประมาณเท่านี้ชื่อว่าโอลังโอละประมาณเท่านี้ชื่อว่าเอกอภิชีเพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระเจ้าเนี่ยจึง จึงจำจำแยกไว้เพื่อไม่ให้เถียงกันว่าเป็นพวกไหน นะ ท่านอธิบายเพิ่มอีกว่า พระโสดาบันมีปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนไม่ใช่คนปัญญาอ่อนนะคือปัญญามันมันไม่แก่ ปัญญาแบบพอที่จะได้ปัญญาพวกแรกนะ
ต้องบอกว่าปัญญายังอ่อนอยู่ไม่ใช่ว่าปัญญาน้อย
พระโสดาบันที่ที่ปัญญาและอ่อน เพราะว่าอ่อนไม่ใช่อ่อนแบบทางโลกเขาเข้าใจนะ
ปัญญาน้อย
คือความแก่กล้าพลังงานอย่างเงี้ยมันไม่ว่าก็เลยเออพบพบเกียรติทั้ง ยังไงชื่อว่า จากจากผันหนูวรวะ พวกที่มีปัญญาปานกลาง เกิดอีกไม่เกินภพที่หก ชื่อว่าโกลังโกละพวกนี้ มีปัญญากล้าเออภพเดียว อืมถ้าโยมอย่างอื่นครั้งเดียวก็เร่งเร่ง ใส่ไฟ
เติมเชื้อเพลิงปัญญา
ท่านก็บอกว่าการที่พระโสดาบันเหล่านั้นมีปัญญาอ่อนปานกลางและแก่กล้า ย่อมกำเนิดเพราะหมู่ละพระเหตุ คำว่าหมู่ละพระเหตุแปลว่าอะไร แปลว่าพระโสดาบันแม้สามเหล่านี้ท่านกล่าวด้วยกามาแห่งกามภพ แก่ในรูปภพและอรูปภพย่อมถือปฏิสนธิแม้มาก อันนี้ท่านจะบอกว่าการเกิดของแต่ละคนเนี่ย มันเป็นตัวเป็นตัวบ่ง ว่าใครหลงผลได้ขนาดไหน อย่างคนบางคนเกิดมาเนี่ยกุศลมันอ่อน มันก็เลยทำให้ปัญญาเนี่ยได้แค่นั้น อย่างอีกพวกหนึ่งเกิดมากุศลปานกลาง พวกเอาให้ได้พวกสองเนี่ยอีกพวกหนึ่ง กุศลแบบแรงๆเลย เกิดมาปุ๊บฉลาดเฉลียวไม่ทุกอย่างเลย พวกนี้ก็เลยได้เป็น อีกอภิธีไปเลย แล้วท่านก็บอกว่า ระหว่างโสดาบันในมนุษย์เนี่ย ไม่ไม่สู้กับรูปภพและอรูปภพเยอะกว่า โสดาบันเนี่ยนะที่รุ่นเยอะกว่า แล้วก็สักกทาคามิกะพระสกทาคามีเพราะมาอยู่กามภพคราวเดียวด้วยการด้วยสามารถแห่งปฏิสนธิคือการเกิด กามภพก็ได้ได้ทุกชั้นเนี่ยได้ได้ได้ท่านยังเกิดชั้นไหน ทิเทวธรรมีอรหา พระอรหันต์ในปัจจุบัน คือพระอรหันต์ในอัตภาพนี้แหละ อย่างเช่นชาติเนี้ยใครได้ก็คือง่ายไปเลย อรหันต์เนี่ย อิทะวิถาเที่ยในธรรมนี้ท่านกล่าวหมายถึงผู้ท่องเที่ยวไปอยู่กามภพ นะ ถ้าพวกนี้คือยังอยู่ในกามภพอยู่อย่าอยู่ในมนุษย์ อย่าอยู่มหาราชิกายาวาอยู่หญิงยิมมาเลยมีมาเลยวิญญาณอย่างนี้ก็ตามที่ยังท่องเที่ยวอยู่ในนี้ สามารถบรรลุได้หมดในท่าอย่างพวกนี้ ส่วนพระอริยเจ้าทั้งหลายเกิดในรูปภพและอรูปภพ ย่อมไม่เกิดในกามภพ นะ ย่อมปรินิพพานในภพนั้นเอง อันนี้ท่านเพิ่มเติมบอกว่า คนที่เป็นพระอริยเจ้าแล้วเนี่ย จะไม่วนเวียนในกามภพ เห็นไหมมองออกไหม
จะเริ่มมองออกนิดหน่อย
ซึ่งกลุ่มเนี้ยกลุ่มเนี้ยมันจะมีเรื่องของฌานมามาเปรียบนะ อย่างเช่นโสดาบัน ได้ปฐมฌานนะพวกนี้ไม่อยู่ในกามภพนะโยม พวกนี้เป็นอยู่ใน อ่ารูปภพชั้นที่หนึ่ง เห็นไหมขั้นเดียวอย่างกามภพเนี้ย สบายพวกนี้ อย่างบางคนโสดาบันได้ฌานสองเนี้ยก็ไปอยู่รูปภพชั้นสองเนี้ยอย่างพวกอีอีพวกหนึ่งได้อรูปภพไปเลยก็เป็นเอออาอาอาสัญญาได้รับภพอย่างเงี้ย เห็นไหมท่านจะแบ่งภาคให้เลยว่า พวกเนี้ย ไม่ต้องอยู่ในกามภพก็ได้ อย่างพวกที่อยู่ก็อยู่เพราะว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำ อย่างที่มันเอบอก
อ๋อ
อย่างที่มันเอบอกว่าทำไมทำไมมันถึง เอ่อ มีอ่อนมีกลางมีมีมีแก่ นั่นเนี่ยสามตัวเนี้ยมันเป็นตัวแปรว่า ถ้าพวกอ่อนปุ๊บก็ยังวนเวียนอยู่ในกามภพ ถ้าพวกแก่ขึ้นมาอีก ก็อาจจะไปรูปภพชั้นใดชั้นหนึ่ง พวกแก่สุดปุ๊บ
ก็อายุยืนน่ะสิ
พวกแก่สุดปุ๊บอาจจะไปอยู่นั่นเลย
ยืน
ยินไม่ยินไม่เกี่ยวแต่ท่านท่านมารู้แล้วอ่ะใช่ไหมล่ะไม่ต้องมาทุกข์เหมือนปุถุชน มันเหมือนกับมันเหมือนกับว่าปุถุชนโดนมีดแทงกับพระอรหันต์
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าท่านเป็นเอกพีชีแล้วทำสมาธิได้อรูปอะคะ
นั่นแหละยิ่งมีเนี่ย
อ้าว
เพราะเออครั้งเดียวไง
ก็ไปเกิดครั้งเดียว
ครั้งเดียวจะมันยาวหน่อย
อาทีนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเกิดเกิดในในสกุลน่ะกลับมาสู่โลกนี้เนี่ย ทำไมพระพุทธเจ้าบัญญัติว่าเกิดในกามภพอะคะแล้วทำไมพอทำสมาธิได้ ไปอยู่อรูป
ถึงอยู่กับลูกเนี่ยแต่ถ้าตามเนี้ยก็ต้องก็ต้องเปลี่ยนเนี้ยเปลี่ยนเปลี่ยนรอบ
โอ้ยาวมาก
อย่างพระเจ้าว่าท่านไม่ไม่น่าจะเป็นถึงแสนนะ บางอย่างอย่างจะเป็นไปได้บางคนนะ เพราะพระเจ้าเขากล่าวไว้อยู่ว่าอุบาสกบางท่านได้นะ บางท่านทำรูปฌานได้ อุบาสกอุบาสิกาบางท่าน แล้วพอมาถึงกลุ่มที่สอง ที่บอกว่า ละโลกนี้ไปแล้วคือตายแล้วคือแก่กายทำลายขันธ์แล้วเนี่ย จึงจะได้ ก็คือหนึ่งพระอนาคามี ผู้บุคคลที่ชื่อว่าอัญจลาวิริพายีคำว่าอัญจลาวิริพายีเนี่ยมันเป็นชื่อนะโยม เป็นชื่อที่มาจากนี่เนี่ย มาจากการอบอบรมอินทรีย์เนี่ยไม่ไม่ใช่มาพีวีนะ ต้องต้องมีอินทรีย์ได้ถึงจะได้ พวกอัญจลาวิริพายีแปลว่าอะไร อัญจลาวิริพายีเนี่ยอัญจลาปรินิพพายิกะที่ว่า อันตราวินิพพานีเพราะจะปรินิพพาน ด้วยการดับกิเลสในระหว่างหนึ่งอายุ นะ รวมเมื่อว่าห้าร้อยกัปเนี่ยพอไปถึงสองร้อยห้าสิบกัปปุ๊บเนี่ยพวกนี้จะบรรลุในช่วงหนึ่งอายุ พวกนี้พวกแรกเนี่ย
กึ่งอายุ
ก็คืออย่าง
พุทธเจ้าอุปมาไว้เหมือนสะเก็ดไฟ
นั่นเนี่ยหนึ่งมันมัน อ่าบางอย่างบ่งถึงว่าอายุแต่ละแต่ละแต่ละบุคคล ยังไม่เท่ากันอายุ
สะเก็ดไฟนี่พอจะอุปมาได้ไหมคะว่าคืออะไร กิเลสภพ อุปธิ
อันนั้นเนี่ยอันนั้นจะมีการอธิบายอีกอีกนัยยะหนึ่ง ว่าจะยากไปอีกการอธิบายข้อมูลนั้นเนี่ยอย่างว่าอยู่นี่เราเราอธิบายแค่ว่าที่เนี่ยโยมถามว่า
ค่ะเชื่อโลกนี้เชื่อโลกหน้า
ของพวกนี้ ที่แย่โลกนี้กับโลกหน้าเนี่ย แก่แก่อาคามีในนัยยะของนัยยะเนี้ย ถ้าอยากไปอธิบายเต็มๆเนี่ยก็ต้องไปอธิบายในพระอยู่นั้น ก็จะยากอีก อีกแบบแผนหนึ่ง ก็จะให้เรา ทำให้เราต่อเข้าไปอีก เราเข้าไปอีกว่า ทำไมมันถึงต่างกัน มันเหมือนโสดาบันเนี่ย พวกที่หยอง อุปาหัจจะปารินิพพายิกะได้แก่พระอนาคามีผู้พ้นอายุหนึ่งพวกนี้อยู่อยู่เลยหนึ่งไป อย่างเช่นพวกนี้สองร้อยห้าสิบปีเนี้ยเออสองร้อยห้าสิบกว่าเนี้ยพวกนี้ต้องประมาณสองร้อยหกปีขึ้นไป หรือใกล้จะถึงงานกิริยา มีสองแบบคืออยู่เกินกว่าหนึ่งหรือแบบใกล้ไกล แล้ววันนี้ผ่านด้วยการดับกิเลส พวกนี้ พวกที่สาม อาสังขาระปารินิพพายิกะได้แก่ พระอนาคามีผู้ไม่ต้องทำความเพียรมากครับ ก็คือแบบว่าเออปัญญาพวกนี้ปัญญามาก ปัญญามากก็คือว่า ไปไปแบบสบายสบาย แบบว่าสุขาปฏิปทาพวกนี้ ไม่ใช่ทุกขาปฏิปทา แล้ววันนี้ผ่านด้วยการดับกิเลสโดยไม่ต้องใช้ความเพียรนะ พวกนี้ มีอสังขาระ ปารินิพพายิกะได้แก่พระอนาคามี อ่านถูกไหม
เรียนก็เว้ามาเนาะ
ไม่ใช่ผู้ต้องทำความเพียรมากพวกนี้พวกอสังขาระปรินิพพายี ผู้ต้องทำความเพียรมากแล้วดับกิเลส ต้องใช้ความเพียรยากลำบากเออพอดีพอดีที่หมายถึงเมื่อกี้ พวกอสังขาระเนี่ยพวกอยู่ขาปฏิปทาปฏิบัติสบาย พวกสังขาระเนี่ยพวกทุกขาปฏิปทา เห็นไหม มันทำให้เราเห็นเนี่ยว่าใครเป็นสุขาทุกขา เรื่องพวกสุดท้าย อุทังโสตัสสะ อากานิถาคามิโนได้แก่ พระอนาคามีผู้มีกระแสเบื้องบน คำว่ากระแสที่นี้หมายถึงอะไรโยมหมายถึงกระแสตัณหา กระแสวัฏฏะในเบื้องบนเพราะนำไปในเบื้องบนหรือมีกระแสไปในเบื้องบน คือกระแสมรรคในเบื้องบน เพราะเป็นไปเรื่องไปเพราะเป็นไปในเบื้องบนแล้วพึงได้ พวกเนี้ยอยากได้นิพพานก่อนเมื่อไปสู่อากานิยาคาอ่าอากานิยภพ ยังมีที่ว่าอากานิยาคามี ก็คือไปอยู่นู่นเลย อยู่ภพสูงสุด
ยังมีกระแสในเบื้องบนก็คือกระแสของสังโยชน์สิบป่ะคะ ไอ้สังโยชน์ห้าบน
ง่ายง่ายอย่างใช่ไหมก็ให้บอกว่ากระแสมรรคในเบื้องบน เพราะเป็นไปในเบื้องบนอืม
กิเลสในสังโยชน์บน รูปภพอรูปภพ มานะอุทธัจจะอวิชชา
ล็อกมามั่ง มึน
เอาเลยทำไง เอาลบ
นี้คือพระอนาคามี สี่ประเภท ท่านผู้ยังพรหมโลกมีตั้งแต่อวิหา อวิหาอาตปาสุทัศน์สุทัศนีและก็อากานิหา
อะไร
จึงปรินิพพานเรียกว่าอุทังโนโน อากานิยาคามี ท่านผู้ยังพรหมโลกสามเมื่อต่ำให้บริสุทธิ์ พรหมโลกสามคืออะไร ก็คือสุทัศน์หนาสุทัศนี ไม่ใช่ เอออวิหา อาตปาสุทัศน์หนาสุทัศน์หนาพวกนี้ สามพวกนี้ สามพวกแรกเนี่ย มีชื่อว่า อุทังโสโน พวกที่บรรลุในสามสามชั้นเนี่ยคือไม่เอื่อยในอยู่ท่านหนาว่าแม่เนี่ยบรรลุได้เนี่ยก็มีชื่อว่าอุทังโสโนหรือว่าบางคนอยู่ท่านหนีก็ชื่อว่าอุทังโสโน อีกอีกคนหนึ่งชื่อว่าอวิหาก็เป็นอุทังโสโน
เออ โยมก็สงสัยท่าน พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าผู้ใดเนี่ย อริยสาวกผู้ได้สดับนะคะ แล้วก็มีปัญญาเห็นเกิดดับ แล้วก็ทำสมาธิได้ เมื่อตายเนี่ย ดับกิเลสแล้วเมื่อเมื่อทำการละเนี่ย จะไปเกิดสมมติว่าทำฌานหนึ่งได้ จะไปเกิดในอวิหา แล้วก็จะปรินิพพานในภพนั้น พอทำฌานสองได้ ทำการละจะไปเกิดใน อัตตปา ทำฌานสามก็สุทัสสา ทำฌานสี่ได้ก็สุทัสสี อ่า แล้วก็กล่าวเหมือนกันก็คือจะทำกาละปรินิพพานในภพนั้น ซึ่งซึ่ง สี่ข้อเนี้ย บอก ละกามได้ไม่ได้บอกด้วยว่าละพยาบาทได้ที่ตอนที่พระพุทธเจ้าไปเยี่ยม ที่สุทธาวาส ทีนี้ คือเหตุที่ไปเกิดสุทธาวาสก็คือได้สดับเห็นเกิดดับ แล้วทำสมาธิ มันจะขัดแย้งกันอยู่ไหมคะ
อันนี้ยังไง
อุทังโสโตเนี่ยหมายถึงละสังโยชน์ห้าได้เต็ม
ขัดแย้ง
แต
โอ้อันนี้อันนี้พูดถึงว่า
่
พูดถึงว่าการปฏิบัติของแต่ละท่านท่านจะไปอย่างอยู่ที่ไหน
ค่ะ
พระเจ้าแบ่งออกมาให้เห็นเฉยบางคนไปอย่างอยู่ที่ เอ่อพวกเป็นอาจารย์อย่างเงี้ยบางคนไปอย่างอยู่ที่อุปหายะบางคนบางคนไปอย่างที่อสังขาระ บางคนไปอย่างที่อสังขาระอย่างเงี้ยบางคนไปอย่างอยู่ที่อุทังโสโน อันนี้อาคามีอย่างเงี้ย มันเป็นการอย่างแล้วแล้วก็ทำพระนิพพานให้ให้อืมนั่นเนี่ย
แจ้ง
มันก็เลยต้องแบ่งไปห้าพวก ห้าพวกนี้ก็แล้วแต่ใครเงี้ย มันจะไปอยู่ที่ไหน ยิงดีระดับไหน
เราก็ไม่ต้องสนใจใช่ไหมคะ
นะ
ต้องสนใจไหมคะ
ผมต้องผล ผมว่าจะได้หรือไม่ได้นั่นแหละ
<laughs>
อย่างเราก็สร้างเหตุดีกว่าสร้างเหตุที่เป็นไปเพื่อ
เดี๋ยวนี้
อืม
ปัจจุบัน
เพราะว่าผลเนี่ยมันเป็นผลมันเป็นความสำเร็จที่มีที่เหตุนั้น บริบูรณ์แล้วใช่ไหมเหมือนหมูต้นไม้ ลูกของต้นไม้เนี่ยมันหมายความว่า มันเป็นตัวมาอย่างแยกแล้วว่ามันก็มาจากการเจริญเติบโตของต้นไม้แล้วใช่ไหม
แล้วอรอรหัตผลนี่มันมีในปัจจุบันเท่านั้นไหมคะ
มีได้ทั้งปัจจุบันและและอย่างนี้เลยทั้งโลกหน้าก็มี บางคน บางคนไม่ไม่ถึงกับว่าได้อาหารชาตินี้
แล้วอย่างนี้เราปรารภขันในอนาคตหรือเปล่าเจ้าคะ
เนี่ย ไม่ไม่ไม่อันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นปัญญาที่ เป็นปัญญาที่รอบรู้ภูมิของว่า รอบรู้ว่าภูมิของอริยบุคคลเนี่ย มีมีแบบ นะ แล้วบางคนก็ตั้งความปรารถนาไว้ว่าเออเราอยากได้แบบนี้อย่างเงี้ย นะ
แล้วเราทำอรหัตผลในปัจจุบันเนี่ย เหมือนหยอดกระปุกเนี่ยสมควรไหมเจ้าคะ
มันก็แล้วแต่ใครจะตั้งยังไงมันก็ถ้าทำได้มันก็ได้ไง ใช่ไหมล่ะ ถ้ายินดีมันถึงก็ได้แค่นี้ เพราะมันอยู่ที่อินทรีย์ <laughs> พระพุทธเจ้าไม่ได้หวงว่าเธออย่าง่ายใหญ่ไม่มี
แล้วแต่อินทรีย์เลย
<laughs> อืม ไม่ได้หวงกันเพื่อ
แล้วนิพพานในอดีตเลยเจ้าคะมีไหมเจ้าคะ
ก็พระอรหันต์ที่ที่ปรินิพพานไป เช่นว่าปรินิพพานที่ล่วงไปแล้ว
หรือสำหรับผู้เดินมรรค
ส่วนมากเนี่ยถ้าถ้าเป็นระดับโลกิยะเนี่ยที่ยังไม่ได้โสดาปัตติมรรคเนี่ย มันก็ย่อมต้องแบบว่า ต้องเที่ยวเถียงกันค่อนข้างหนักเนี่ย เพราะว่าถ้าถึงโสดาบันถ้าถึงโสดาปัตติผลมุมแล้วเนี่ย มันจะเออ มันจะพูดกันง่ายขึ้นเยอะเพราะอะไรเพราะว่ามันรู้เขาคงแนวทางแล้วว่าต่อไปเนี้ย คนคนนั้นเนี่ย ก็ให้ ทำตามปฏิปทาเดิมเนี่ยเนี่ยมันจะมาเพิ่ม เพิ่มว่าต่อไปเนี้ยคุณจะเพิ่มยังไง ถึงจะได้มรรคสองมรรคสามมรรคสี่ อย่างเงี้ย มันเหมือนมรรคมีองค์แปดก็มีองค์แปดแปดองค์เท่านั้นเนี่ย แต่ว่าจะทำมรรคยังไงให้มันอลังการกว่าเดิม ให้มันแบบว่าแก่กล้าเข้มข้นแบบว่า ถ้าเป็นมวยก็คือรุนแรงเนี่ย
ดูเดือดขึ้น
เออ มันเหมือนมันเหมือนกับไฟ ไฟถ้าเหนือก็ถ้าเหนือมันเหมือนเหมือนกับไฟอ่อนสมมติ ถ้าอนาคามีก็เพิ่มน้ำมันเข้าไปอีกว่าไม่ใช่ไหมถ้าอนาคามีก็เพิ่มน้ำมันไปอีกเงี้ย เออ
เผากิเลส
เออ เพิ่มจนมันเผาไม่ให้เหลืออย่างเงี้ย
ต้องลดการพูดลงไหมเจ้าคะ
อะไรก็ตามที่จะทำให้เราช้าต้องการออก
อะไรที่ถ้าอย่างนั้นการพูดก็ทำให้เราช้า
เนี่ย แม้กระทั่งการถ้าว่าไปแล้วบางคนนะ อะไรที่ไม่จำเป็นต่อมรรคผลเขาไม่ทำเลย คนสมัยก่อนเนี่ย จริงๆ อย่างบางคนเขาการเป็นพระราชาเนี่ยมันขวางกับมรรคผลบางคนก็เริ่มเป็นเลย เห็นไหม บางคนเป็นอามาตย์เนี่ยโอ้มันช้าก็เริ่มเป็นเลยเห็นไหม อะไรก็ตามที่มันที่มันขัดขวาง
แล้วแล้วที่เป็นพระอรหันต์แล้วแล้วมาบอกสอนเนี่ย ใช่พระอรหันต์ไหมคะ
โอ้ยไม่รู้ได้ มันคนที่จะรู้ได้ก็คือว่า มันจะรู้ได้ยังไงรู้อย่างไหมเพราะบอกว่า
แล้วควรมาบอกสอนไหมคะ
เขาบอกว่าปัญญารู้ได้ด้วยการสนทนา มัน คนพวกนี้ต้องถามอะไรที่มันลึกๆแบบให้มันเรียนไปถามอย่างเงี้ย ถามแบบอะไรที่เขาไม่เคยเจอเลยถึงจะรู้ได้ เพราะอะไร เพราะหนึ่งสมมุตินะหนึ่ง ต่อให้ใครก็ตามที่แบบว่า อ่านมาเยอะเนี่ย เนี่ยถ้ามันเจอคำถามที่มันแบบว่า คำถามขั้นระดับการปฏิบัติจริงเนี่ย นั่นแหละมันจะเป็นตัวออกได้ ว่าคนเอาคำสอนนั้นเนี่ย มา มากระทำให้มันดีขึ้นจริงๆไหม เอาวันนี้จะบอกให้ก็ได้นะถ้าเจอใครที่แบบว่า
อืม
ถ้าถ้าเจอใครแบบว่าทำท่าจะตั้งตัวพยายามจะถามเลย ถามเลยว่า อ่า ถามไม่เอายากหรอกเอาง่ายก็คือว่า ตัวตัวกุศลศีลเนี่ย นะ กุศลศีลเนี่ย เป็นสุขเวทนา หรือโสมนัสเวทนา หรือว่าอทุกขมสุขเวทนาไม่ถามใครไม่ได้ เอาเอาแค่นี้ก่อน
ตัว ตัวอะไรนะคะกุศลศีล
อืม
เป็น สุขเวทนา ทุกขเวทนา
ไม่ใช่สุขเวทนา มันเป็นสุขเวทนาหรือเป็นหรือว่าเป็นโสมนัสหรือว่าเป็นอุเบกขา
หรือเป็นโสมนัส หรือเป็น อุเบกขา กุศลศีล ศีลมันก็เป็นกุศลอยู่แล้ว
ไม่ถามเขาดู
กุศลมันก็เป็นศีลอยู่แล้ว
ไม่ถามลอง ถามลองปฏิภาณเขาเลย
โยมถามท่านละกัน